เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการเมาส์ข่าวดังกันอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยข่าวเดือดจริงๆค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะสำหรับข่าวบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะบอกเลยว่า MVP สำหรับเดือนนี้แล้วก็อาทิตย์นี้ค่ะเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมานะคะทั้ง3บอสนะคะไม่ว่าจะเป็นบอสมินบอสแซมนะคะแล้วก็บอสกันนะคะรวมถึงตัวเจ้าของบริษัทด้วยนั่นก็คือบอสพอนะคะได้ถูกควบคุมตัวไปที่กองปราบปรามค่ะเพื่อให้ข้อมูลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยทางกองปราบปรามก็ได้มีการส่งตัวทั้ง3คนเนี่ยค่ะไปฝากขังต่อศาลอาญาค่ะคุณผู้ชมขาหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะว่าทั้ง3บอสดาราเนี่ยจะได้ถูกประกันตัวไหมแล้วก็จะมีความผิดในคดีนี้ไหมค่ะซึ่งเมื่อวานเนี่ยมาสั่งก็ได้ไปเกาะติดมานะคะสำหรับที่ศาลอาญาค่ะคุณผู้ชมขานั่นก็แสดงว่าทั้ง3คนเนี่ย3บอสดาราไม่ว่าจะเป็นบอสมินพิชยาบอสแซมยุรนันท์นะคะแล้วก็บอสกันกันถาวรเนี่ยไม่ได้ถูกการประกันตัวค่ะเพราะว่าศาลเนี่ยให้เหตุผลนะคะว่าถ้าประกันตัวไปเนี่ยกลัวว่าจะหลบหนีแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยประเด็นนี้คดีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากค่ะเพราะฉะนั้นศาลก็เลยคัดค้านการประกันตัวนะคะจึงทำให้ทั้ง3บอสเนี่ยรวมกับถึงบอสคนอื่นๆเนี่ยต้องไปถูกฝากขังที่ศาลค่ะส่วนบอสหญิงนะคะก็จะได้ไปฝากขังที่ศาลทัณฑสถานหญิงค่ะส่วนผู้ชายนะคะสำหรับบอสผู้ชายเนี่ยก็จะได้ถูกไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนก็ยังติดตามนะคะหลังจากที่มีคลิปออกมาว่าบอสพอเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ถูกรวบมาพร้อมกับบอสคนอื่นทั้ง 17 คนในวันนั้นนะคะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของทนายส่วนตัวของบอสพอนะคะได้ออกมาบอกแล้วค่ะว่าทำไมวันนั้นถึงไม่ได้เดินทางมากับทั้ง 17 บอสที่เหลือนะคะซึ่งทนายส่วนตัวนะคะได้แจ้งว่ายังต้องให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะซึ่งล่าสุดเมื่อเช้านะคะทางด้านของทนายส่วนตัวของบอสพอเนี่ยได้ออกมาตอบประเด็นที่ทุกคนสงสัยแล้วก็ตอบคำถามสื่ออย่างดุเดือดค่ะกับประเด็นที่ว่าไม่ได้ติดสินบนเจ้าพนักงานคนไหนเลยค่ะพร้อมกับถึงเผยสาเหตุนะคะว่าทำไมถึงไม่ขอยื่นประกันตัวบอสพอในวันนี้จะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ทนายครับ วันนี้จะมาประกันตัวที่ศาลไหมฮะ
ผมบอกหวยเลยพี่ผมบอกหวยก่อนเลยเมื่อวานเนี่ยเราฝั่งผมยังไม่ยื่นนะ ผมก็รอดูว่าจะมีทนายท่านใดเขายื่นไปหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีของคุณแซมของคุณกันแล้วก็ของคุณมีนนะเขายื่นเข้าไปเราก็รอดูคำสั่งศาล ปรากฏว่าคำสั่งศาลตามที่ข่าวปรากฏนะผมก็เห็นจากข่าวนะครับตอนที่ไถฟีดดูจากข้างบนที่ห้องสอบสวนนะครับ กลายว่าศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกัน เพราะศาลพิจารณาว่ามีเหตุผลคือ ศาลมองว่าเป็นขบวนการ ศาลท่านมองว่าเป็นขบวนการแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันทำเกรงว่าถ้าปล่อยตัวไปแล้วจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน พอศาลออกพอผมเห็นคำสั่งศาลออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ผมหยุดเลย หยุดเลยก็คือยังไม่ยื่น ถ้างั้นผมยังไม่ยื่น
เมื่อวานหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้ง 17 คนไปศาลแล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมเหตุผลใดคุณพอลถึง ไม่ไปด้วย
เมื่อวานผม ให้ปากคำยังไม่เสร็จเพราะว่าทางเราเองประสงค์ที่จะ ให้ข้อมูลทุกๆเรื่องเลย อยากรู้อะไรให้ข้อมูลหมดเลยครับแล้วเราก็เพิ่มเติมข้อมูลด้วยเพื่อให้เห็นว่าบริษัทดิไอคอน กับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ทุกเรื่องทุกอย่างรายละเอียดปลีกย่อยรายละเอียดทุกอย่างเลยเนี่ย ให้การแบบหมดเปลือกเลยพร้อมเอกสารประกอบ รอเอกสารด้วยครับเรื่องของเรื่อง
ในส่วนเรื่องประเด็นที่นอกเหนือจากการให้การเพิ่มเติมแล้วเนี่ยในประเด็นเรื่องคลิปเสียงได้ข่าวมาว่ามีการสอบถามถึงเรื่องว่าใครคือเทวดาเนี่ยเท็จจริงยังไงฮะ
ครับ พลตำรวจโทจรูญเป็ดการแก้วท่านมาขอข้อมูลครับเราก็ให้ข้อมูลความจริงไป ว่าคลิปนี้จริงไม่จริงยังไงโอเคเป็นเสียงเล่าแต่ว่าเป็นเรื่องการพูดเรื่องอะไรก็ให้ข้อมูลท่านไปตรงๆครับคราวนี้มีเรื่องที่ว่ามันจะมีเรื่องหนักๆสุดเลยนะครับที่แต่เราไม่ได้เป็นผู้เสียหายไม่ได้ผู้กล่าวหาหรอกไม่ถูกกล่าวหานะไม่ใช่นะคือไปหาข้อมูลเฉยๆว่ามีการจ่ายสินบนให้กับทางปคบหรือไม่ทางปคบเขาก็สอบถามเป็นเอกสารของเขาเป็นการสอบสวนของเขาครับเราก็ให้ข้อมูลไปผมพูดตรงนี้เลยว่าเราไม่ได้ให้สินบนใครปคบก็ไม่ได้ให้เพราะว่าตามที่มีกระแสข่าวบอกว่าเราเหมือนเราให้ปคบด้วยเนี่ยผมมองว่าไม่เป็นธรรมกับทางหน่วยงานของท่านนะเพราะว่าทางปคบเนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่อย่างที่เห็นคือเขาก็ดำเนินคดีกับเราเต็มที่เหมือนกัน เราก็ใช้สิทธิ์ต่อสู้คดีเหมือนกัน ไม่มีการให้สินบนผมบอกเลยไม่มีการให้สินบน
แสดงว่าคุณพอยอมรับใช่ไหมครับว่าเสียงที่ปรากฏในคลิปเนี่ยคือเสียงของคุณพอล
ไม่ได้ให้ปคบแต่มีหน่วยงานอื่นไหมคะ
เสียงอันไหนพี่
ในคลิปมีไหม
มันมีแค่2คลิปนะที่ฟังเมื่อวานก็คือคลิปที่ออกข่าวที่คุ
อ่ะ ครับ
ยอะไรนะ ไอ้เรื่องเทวดาเรื่องดาก็พูดตรงๆว่ามันเป็นเทวดาจริงๆคือไม่ได้เป็นให้สินบนใครเป็นความเชื่อของเขาเขาก็ให้ข้อมูลอย่างนั้นไป
ครับ ครับ แต่ยืนยันว่าเมื่อกี้เห็นทนายบอกว่าคุณพอลใช่ไหมฮะเสียงคุณพอลไหม
ก็ไม่พอคุณพอก็รับในตั้งแต่โหนกระแสแล้วอ่ะพี่ไอ้คลิปนั้นน่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนคำข้อมูลเดิมไม่เปลี่ยนคำไม่การอะไรเดิมแค่นั้นเองครับแล้วก็มีให้การรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งผมบอกไม่ได้นะผมรู้นะผมบอกไม่ได้ผมอยู่ในห้อง
เสียงคุณพอล ครับ
คือยืนยันว่าไม่ได้มีการให้สินบนกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องในคลิปนี้เหรอคะ
ใช่ครับส่วนเรื่องสินบนหมื่นล้านที่คุณผมจำชื่อจริงท่านไม่ได้นะคุณเอกสายไหมอ่ะที่เอาพยานมาแถลงข่าวครับว่าเป็นคนใกล้ชิดของคุณพ่อแล้วก็เราจ่ายสินบนไปหมื่นกว่าล้านจริงอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่คือไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้ว
ถ้าไม่ใช่สินบนมันมีการทำให้เข้าใจได้ไหมคะว่ามันเป็นเงินส่วนอื่นที่ให้ไป
หมวยพี่ ยอดขายอ่ะยอดขายของดิไอคอน10,000 ล้านสินให้สินบน10,000 ล้านเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้ว
และอาจจะไม่ถึงหมื่นล้านด้วยอะไร
ไม่มีจ่ายพี่เราไม่เคยจ่ายสคบไม่เคยจ่าย DSI DSI จะจ่ายเรื่องอะไรไม่มีคดีกับเขา
แต่มันชัดถึงขั้นระบุว่าจ่ายเป็น
ครับ
US ดอลลาร์หรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะหรือว่าให้เป็นเงินดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยชัดขนาดนั้นเลย
ก็ระวังเรื่องพยานหลักฐานเท็จนิดนึงระวังเรื่องพยานหลักฐานเท็จนิดนึงใครตัวเขาเองก็ต้องระวังข้อหา ให้ข้อมูล ให้การเท็จด้วยแต่คราวนี้มันไม่ใช่เวลาที่ผมต้องมานั่งดำเนินคดีใครนะเวลานี้ไงคือผมก็ไม่อยากเปิดสนามรบเพิ่มแค่สนามรบเดียวแล้วก็อ้วกแล้วตอนเนี้ย
แล้วบุคคลที่เขาเอามากล่าวอ้างว่าเป็นบุคคลที่อยู่หลังบ้านอะไรยังไงตรงนี้ตรวจสอบอย่าง
ตรวจสอบเบื้องต้นเลยครับ ก็ตรวจสอบโดยลึกแล้วไม่ใช่ไม่รู้จักด้วยมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เขาทำงานหลังบ้าน
ไม่ใช่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่คนของ The iCon หรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ของอิเล็กคอนไม่ใช่บอสไม่ใช่อะไรสักอย่างไม่ใช่คนใกล้ชิดด้วย
แล้วคุณพอรู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
เขาเคยประสานงานประสานข้อมูลในระบบหลังบ้านกับ The iCon ไหมคะคนนี้
ไม่มีครับไม่รู้จักเลยไม่ได้อยู่ในวงจรเขาเลย
ได้สืบต่อไหมคะว่าพอไม่รู้จักแล้วเขาเป็นใครทำไมเขาถึงได้ใบนี้ทุกอย่าง
อันนี้ตอบไม่ได้
แต่ว่าได้รู้จักได้สืบไปบ้างแล้วหรือยังอะคะ ว่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะยังคงต้องติดตามต่อไปนะคะว่าศาลจะมีการพิจารณาคดีออกมาในรูปแบบไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วต่อจากนี้เนี่ยผู้เสียหายที่ได้เข้าแจ้งความเข้าร้องทุกข์เนี่ยจะได้รับเงินในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทุ่มทุนไปหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะต้องติดตามทางเพจมาดามเม้าท์แล้วก็รายการเมาส์ข่าวดังได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะทางช่องมาดามเม้าท์แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Twitter แล้วก็ TikTok นะคะบอกเลยว่าจะพบเจอข่าวก่อนเขาก่อนใครแน่นอนวันนี้ป้าจ๋าต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ